เรื่องราวมิตรภาพของเพื่อนรัก วันประกาศผลสอบ คะแนนของดาวเหนือได้น้อยจนน่าตกใจ แต่คะแนนของดาวหางได้ที่หนึ่ง ซึ่งมันผิดปกติ จึงทำให้ดาวเหนือไปปรึกษากับเพื่อนๆ มีเพื่อนบอกว่าก่อนวันที่จะสอบเห็นดาวหางกับน้ำขิงแอบคุยกันลับๆล่อๆ บางทีน้ำขิงอาจจะทำอะไรกับข้อสอบ ดาวเหนือเลยตัดสินใจที่จะไปถามน้ำขิงตรงๆ
น้ำขิงตอนที่แกมาเก็บกระดาษคำตอบของเราแกได้ทำอะไรกับกระดาษคำตอบของเราปะ
เปล่านะเราไม่ได้ทำอะไร
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ทำไมคะแนนเราออกมาไม่ดีเลยอะ
แกกล้าผิดหรือเปล่า
ไม่เขาคิดว่าเขากาถูกแล้วนะ
ขอโทษนะดาวเหนือคือเราไม่มีทางเลือกอะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นหรอ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
เฮ้ยน้ำขิง กูมีเรื่องจะให้มึงทำ ช่วยไปสลับข้อสอบของกูกับไอ้ดาวเหนือหน่อย
แต่ทำแบบนั้นมันไม่ดีนะ
กูมีคลิปหลุดที่มึงไปซ้อนท้ายกับผู้ชาย มึงจะให้กูส่งไปให้แม่มึงเหรอ
แกบอกแม่เรานะถ้าแม่เรารู้เราต้องตายแน่ๆ
ถ้าแกไม่อยากให้แม่แกรู้ แกก็แค่ทำตามที่ฉันบอกเข้าใจไหม
ได้ ได้แต่แกอย่าบอกแม่เรานะเดี๋ยวเราช่วย
ทำดีมาก
งั้นเราขอไปคุยกับดาวหางก่อนนะน้ำขิงมากับเราแป๊บนึง หางแป๊บนึงเรามีเรื่องจะคุยด้วย
ว่าไงวะดาวเหนือหึอะไรวะ
แกเป็นคนบอกให้น้ำขิงสลับกระดาษคำตอบของเราหรือเปล่า
เราเปล่านะ ทำไมคิดงั้นวะ
แต่น้ำขิงเป็นคนบอกความจริงกับเราแล้วนะ
จริงเหรอน้ำขิง
ก็เราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะ
ฉันบอกแกแล้ว ว่าอย่าไปบอกกับมัน แล้วแกทำทำไมวะ แกไม่รอดแน่
แกทำแบบนี้กับเราได้ยังไง
แกก็รู้นี่ ว่าฉันไม่ได้เก่งเหมือนแกอะ
แกก็ตั้งใจเรียนพัฒนาตัวเองสิ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้ง10 กว่าปีแกอิจฉาเราแค่เรื่องนี้แล้วแกทำแบบนี้กับเราเหรอ
ใช่ แกจะไปเข้าใจอะไรวะ ดูคนอย่างแกดิมีแต่คนแบบสนใจทางนั้นแล้วดูอย่างฉันดิ มีไหม ไม่มี
ถ้าแกทำแบบนี้เราก็เลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
ได้
จากละครคุณธรรมสอนให้รู้ว่า อย่าทำร้ายผู้อื่นด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องเพียงเพราะอิจฉาริษยา ควรพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น และควรตัดความสัมพันธ์กับคนที่หักหลังเรา เพราะไม่เช่นนั้นจะส่งผลร้ายต่อตัวเองอีกเป็นแน่ เหตุการณ์ที่กลุ่มเราได้ยกตัวอย่างมานั้น เกี่ยวข้องกับพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวร ในครั้งที่พระเจ้านันทบุเรงสั่งให้พญาเกียรติและพญารามไปปลงพระชนม์สมเด็จพระนเรศวร แต่พญาเกียรติและพญารามไม่ยอมทำตามจึงนำข่าวมาบอก สมเด็จพระนเรศวรจึงตัดสินใจหลั่งน้ำทักษิโณทก เพื่อประกาศอิสรภาพกับพม่า ณ เมืองแคลง ทำให้เห็นว่าพระองค์มีทักษะการตัดสินใจที่แน่วแน่และกล้าหาญ